อะไรวะ ใช่วะ ใช่คนไหมนะ ทุกคน ช่วยผมดูหน่อยมันคืออะไรวะ น้องครับใช่วะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่วะ น้องครับ เฮ้ยทุกคนใช่เว้ย ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้ว ดูดู ทุกคน เห็นกันไหม กองแตกเลยวะเป็นไรวะ เฮ้ย นั่นทุกคนเจอไหม น้องครับ เนี่ยทุกคน ชัดๆเลยนะทุกคน ดูดู น้องครับ ดูทุกคนเนี่ยกองไม่แตกนะอยู่ใกล้ๆนะ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนป้าน้าอาทุกคนรวมทั้งพี่ซีด้วยครับผมเข้ามาก็อันดับแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ดู่คนล่าท้าผีทุกคนซึ่งคืนนี้ประมาณห้าทุ่มกว่าๆนะแต่ว่าเช่นลังข่าวเล่าให้ผมว่ามีหญิงปริศนาคนหนึ่งซึ่งจมน้ำจมน้ำตายนะทุกคนจมน้ำเขาบอกว่า จะมีช่วงแบบว่าที่เขามาทำฝ่ายนะมาเป็นห้วยเล็กๆจมน้ำตายไม่รู้ว่าหญิงคนนั้นอายุเท่าไหร่ก็ไม่ได้ถามเชนนะ ถ้าจมน้ำอย่างน้อยก็ประมาณสิบแปด สิบเก้านั่นแหละหรือว่ารุ่นๆนะนะทุกคนผมก็ไม่รู้มาเป็นหญิงคนหนึ่งที่จมน้ำตายแล้วซึ่งมาจมอยู่ตรงนี้ที่ตรงนี้คือว่าที่ทำฝ่ายของคืออื่นนะคือว่าเขามาทำฝ่ายวันใดวันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งเห็นเชนเล่าให้ฟังว่า เขามาอาบน้ำ เชนเขาบอกว่าเขามาอาบน้ำประมาณทุ่มกว่าๆละวันใดวันหนึ่ง พ่อแม่เขาเนี่ย เขาคิดว่าลูกสาวคนนี้ไปอาบน้ำนานเหลือเกินแล้วก็ไม่กลับมาสักทีตั้งแต่หกโมงครึ่งจนมาถึงสองทุ่มเนี่ย พ่อแม่เขามาตามแล้วเจอ จมใต้น้ำแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นอื่นนะน้ำมันก็ไม่ลึกประมาณแค่ ประมาณถึงนี่นะทุกคนไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่เคยลงมาก่อนเห็นเชนเขาลงไปสำรวจดูช่วงกลางวันน้ำเกือบมิดหัวเขาก็ เหตุการณ์ไม่คาดคิดทุกคนเพราะ น้ำตื้นหรือว่าน้ำเล็กเนี่ยเราก็ไม่คาดคิดคนเราถ้ามันจะจมแบบว่าง่ายๆนะทุกคนเหตุการณ์นี้คือผมตามหาความจริงเพราะเชนเนี่ยเขาให้ผมมาพิสูจน์อยู่หลายครั้งแล้วผมก็ไม่อยากจะมารบกวนดวงวิญญาณที่จมน้ำตายแบบไม่รู้สาเหตุแต่ว่าผมจะมาพิสูจน์ดูว่า ว่ามันมีจริงไหมเชนเขามาแล้วเจอเขานั่งร้องไห้แต่ว่า ไม่รู้ว่าผมจะเจอแล้วผมก็อยากจะมาปล่อยดวงวิญญาณนะแต่ว่าผมไม่ได้มาปล่อยตอนนี้คือผมมาพิสูจน์ดูก่อนว่ามีจริงอย่างที่เชนเขาเล่าให้ฟังมาแต่ว่าผมไปทำกับชาวบ้านหลายคนเขาบอกว่าใช่อยู่เพราะพ่อแม่เขาเนี่ย เสียใจมากแล้วก็ ผ่านมา เกือบ ปีกว่าแล้วมั้งผมอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะทุกคนเพราะผมอยู่จากหมู่บ้านของผมเนี่ยแล้วก็เชนเนี่ยเขาสำรวจตามหาตามหาความจริงเหมือนกับผมนะพอได้เขาก็จะมาถ่าย แต่ตอนเนี้ย ผมก็ได้ความจริงกับเชนคนหลังข่าวอีกครั้งแล้วทุกคน แล้วก็เนี่ย ชาวบ้านแถวบริเวณเนี่ยเขาบอกว่าหญิงคนนั้นเป็น คนที่ขยันแล้วก็ทำกับคู่กับข้าทำอะไรวันใดวันหนึ่งหรือว่าจะเป็น เวรกรรมหรือว่าสร้างมาให้เขาอยู่ได้แค่ตรงนั้นหรือว่าโชคชะตาสร้างมาให้ สร้างให้เขาเกิดมาคือว่าอายุขัยหมดอายุขัยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเอาอย่างนี้เราไม่อยากจะคุยเยอะเจ็บคอนะเพราะตอนนี้ก็ห้าทุ่ม ใกล้เที่ยงคืนแต่ว่าเชนบอกว่ามาหลังเที่ยงคืนเนี่ยจะเจอเขานั่งร้องไห้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรามาพิสูจน์ความจริงดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานะ เราจะไปดูเอตรงที่เขาทำฝ่ายนั้น ตอนนี้ผมได้ลาดตระเวนดูรอบนึงแล้วเสียงเหมือนยิงคนหนึ่งนะกำลังเล่นน้ำอยู่แต่ว่าผมไม่ได้เปิดกล้องแค่เดินลาดตระเวนดูก่อนนะ แล้วก็เพื่อความมั่นใจเอาอย่างนี้ เพื่อไม่เสียเวลา ผมก็ไม่อยากจะคุยเยอะทุกคน คุยเยอะแล้วมันจะเจ็บเจ็บจะเจ็บคอไปตามหาความจริงกันดีกว่า นี่นะทุกคน เพราะตอนนี้ผมได้มาลาดตระเวนเพราะ นู่นนะ ผมมาลาดตระเวนเสร็จแล้วนะ มาดูตั้งแต่ช่วงสักพักนึงแล้ว นี่ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเขาจมอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าผมไม่ได้ชวนพ่อแม่เขามาแต่ว่า เชนคนละเขาบอกน้ำมันก็น่าจะนี่นะทุกคน น้ำมันก็ไม่น่าจะลึกทุกคนดูเลย แต่ว่าน่าจะลึกนะทุกคน เพราะเขาทำไฟเนี่ยดู แล้วมันมีกรอเนี่ยเขาน่าจะ ใช้ดูดอะไรสักอย่างหรือว่าอ๋อดูดน้ำนะทุกคน ใจไปในหมู่บ้านอื่นหมู่บ้านของเขานะ ดูทุกคนน้ำมันน่าจะลึกนะเขียวอือเนี่ย แสดงว่าลึก นี่นะทุกคน เชนบอกว่า พ่อแม่เขามาเจอตรงนี้แล้วก็เขามองลงไปไม่เห็นนะเขาแต่ว่าเขาเจอกองสบู่คือว่ายังอยู่ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ เขาเห็นแบบว่ารอยเปียกเสื้อผ้าผ้าขนหนูยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ พ่อเขาเนี่ยข้องใจมุดลงไปนะเจอลูกสาวเขาแบบว่าคนตายใหม่ๆนี่ต้องจมน้ำยังไม่โผล่ขึ้นมาทุกคนน่าจะรู้ แต่ไม่รู้จะเจอด้วย ตามหาความจริงนะทุกคนเดี๋ยวเปิดไฟฉายสว่างจ้าก่อน นี่ ไม่รู้เราจะเจอหรือว่าเราจะมีบุญวาสนาซึ่งกันแล้ว มีบุญวาสนา มาหอนอะไรไม่รู้นะทุกคน มันคือทางอะไรนะ ผมก็ไม่เคยมาไอหมู่บ้านนี้มาก่อนนะทุกคน นี่ผมต้องแอบมาด้วยกลัวว่าพ่อแม่ หรือว่าญาติพี่น้องเขาไม่อยากจะให้ผมมาถ่ายด้วยแต่ก็มาถ่ายแอบๆนะทุกคน เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนคนคุยกันวะ น้องครับ ถ้าดวงวิญญาณน้องยังไม่ไปเกิดก็ ปรากฏออกมาให้ ผมได้รับรู้ด้วยเผื่อผมจะไปช่วยทำบุญทำบุญนะ รู้สึกว่า มันมีแต่ปลานะทุกคน เสียงเหมือนมีคนเคาะกลองเลยวะ มันไม่มีทางเดินเลยดิ เสียงเหมือนคนเคาะกลองวะ เฮ้ย เสียงมาจากไหน เด็กหมู่บ้านขึ้นอยู่ไกลนะทุกคน น้ำแค่นี้จะจมได้ไงวะ ข้องใจวะ แต่คนละถ้าถึง ถึงเว ถ้าถึงเวลาต้องไปก็ต้องต้องไปนะทุกคน ต่อให้น้ำตื้นหรือว่าน้ำลึกเนี่ยถึงเวลาเนี่ย ขนาดคนเฒ่าคนแก่อยู่เฉยเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ย ล้มหัวฟาดถึงเวลาต้องไปก็ต้องไปจริงนะ แสดงว่า เสียงหมูเสียงหมาเสียงอะไร ไปหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้ ถ้าเกิดว่าดวงวิญญาณของหญิงที่จมน้ำตายนี้ ถ้าเกิดยังไม่ได้ไปเกิดก็ขอเชิญดวงวิญญาณของ หญิงคนที่จมน้ำนี้ออกมาให้ผมได้รับรู้ด้วยเผื่อว่าผมจะทำบุญให้หรือว่าอะไรให้สักอย่างหนึ่ง แล้วก็ ความรู้สึกของผมเนี่ย ยังไม่มีใครมา ส่วนหรือว่ามา ชวนดวงวิญญาณของหญิงคนนี้กลับไปนะความรู้สึกของผมเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกมาให้ผมเห็นนะผมไม่ได้มาทำร้าย แค่จะมาชวนดวงวิญญาณหรือว่ามาพิสูจน์ดูก่อนว่ามีจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าผมได้เจอคืนนี้จริง ผมจะชวนดวงวิญญาณ อีกคืนหนึ่งผมจะมาแล้วจะมาชวนดวงวิญญาณของท่านให้กลับไปเกิดใหม่เพราะว่าตายแบบว่าทุกคน ตายแบบ ไม่รู้ตัวหรือว่าจมน้ำเฉยๆนะไม่ได้ฆ่าตัวตายนะทุกคน เราสามารถชวนดวงวิญญาณกรวดนุกรวดน้ำให้ทำบุญให้เขาได้เขาได้ไปเกิดนะทุกคนเอาเนี่ย ถ้าดวงวิญญาณมีนะสาธุขอให้ ออกมาให้เราได้เห็นจะจากกันสักทีหนึ่งจะได้รู้ว่ามีจริงหรือว่าถ้าไม่มีจริงจะได้ไม่มาส่วนบุญหรือว่า มาชวนดวงวิญญาณกลับ แต่ถ้ามีจริงเราจะได้ชวนดวงวิญญาณกลับไป รู้สึกเงียบนะทุกคน ยังไม่มี อาจูอาจารย์มาชวนดวงวิญญาณดวงวิญญาณกลับไปเลยนะ ไม่รู้เราจะเจอหรือเปล่า หรือว่าเขากลัวเราหรือเปล่า หรือว่าจิตเราแข็งหรือเปล่า เราก็ เสียงอะไรวะ เราดูคืนนี้นะทุกคน อืม เฮ้ยอะไรวะ อืม อืม อืมเสียงคนคุยกันตรงไหนวะ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ววะ ห้าทุ่มสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้า ยังไม่เที่ยงคืนนะ ถ้าดวงวิญญาณของหญิงที่จมน้ำตายนี้ออกมาให้ผมได้รับรู้ด้วยเถอะผมจะได้ทำบุญให้ เสียง อืมคงไม่มีอะไรแล้วมั้งทุกคน เสียงเหมือนคนคุยกันวะ คงไม่มีอะไรแล้วทุกคน ถ้ามีเราคงน่าจะเห็นแล้ว อันนี้ทุกคนเดี๋ยวเรา ในเมื่อเขาไม่ ในเมื่อเขาไม่ให้เราเห็นเราก็ ต้อง อะไรวะ ใช่วะ ใช่คนไหมนะ ทุกคน ช่วยผมดูหน่อยมันคืออะไรวะ น้องครับใช่วะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่วะ น้องครับ เฮ้ยทุกคนใช่เว้ย ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้ว ดูดู ทุกคน เห็นกันไหม กองแตกเลยวะเป็นไรวะ เฮ้ย นั่นทุกคนเจอไหม น้องครับ เนี่ยทุกคน ช้าๆเลยนะทุกคน ดู น้องครับ ทุกคนเนี่ยกล้องไม่แต่งนะอยู่ใกล้ๆเลยนะ หุย ตึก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 อย่างนี้ แต่ว่าคณะจะจมน้ำตรงนั้น น้ำตรงนั้นลึกด้วย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใกล้ๆเลยนะทุกคน เสียงอะไรวะ หุยขมุนน้ำด้วยไปดูดิ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคน มาคิดตรงนี้เลยวะ ดู ไม่มีน้ำกระพือไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยวะเฮ้ย น้อง หรือว่าจะมีรูระบายหรือเปล่า ต้องดูก่อน มันก็ไม่มีรูระบายนะ เฮ้ย หายไปไหนวะ น้องครับ เฮ้ย เฮ้ยตาเราฝาดหรือเปล่าวะ เฮ้ย ตรงนี้เลยนะทุกคน ต่อหน้าต่อตานะ เฮ้ย เออนะทุกคนเมื่อกี้ผมเจอดูเนี่ย แล้วหมาก็หอน อะไรบ้างเนี่ยคิดว่ากลัวเลยน้องครับ เอางี้ทุกคน ผมรู้ละ ไอ้เนี่ย ผมจะตั้งกล้องดูกันดีกว่า ดูดิว่าเราจะได้ เจอหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าถ้า ถ้าผมตามไล่นี้คงไม่เจอแน่ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็ผมจะไปหลบอยู่ที่อื่นนะ เอาอันนี้เดี๋ยว กล้องก็แตกเลยทุกคนเป็นไรไม่รู้ เป็นไรไม่รู้ทุกคนต้องขอโทษด้วย กล้องแตกนะ นี่นะทุกคนผมตั้งกล้องแล้ว ผมจะไปอยู่ที่อื่นดีกว่านะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเอามุมไหนดีนะ พอดวงวิญญาณเนี่ยอาจจะกลัวเราหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นก่อน
อยู่ด้วยที่เดียว
เฮ้ยกหลอนดิ้นได้ไงวะ เฮ้ย ทวนผมตั้งกล้องรู้สึกไม่เห็นอ่ะแล้วก็หลอนมีคนมาดักตะคันหรือไงวะ มีคนมันดักตะคันแน่ๆเลยคนหรือว่าอะไรหรือวะ เฮ้ยมาห่อนแล้ววะ ต้องมีคนมาดักตะคันแน่ๆเลยทุกคนหรือว่าติดปลาหรือวะ ทวนผมตั้งกล้องไม่ได้ยินเสียงเลยนะ แล้วก็มีรถใครไม่รู้วิ่งผ่านไป ประมาณห้าทุ่มเที่ยงใกล้จะเที่ยงคืนจะวิ่ง ผ่านไปผ่านมา เขาไม่กลัวดวงวิญญาณหญิงคนนี้ที่จมน้ำตายด้วยหรือว่าเขา เขาน่าจะยังไม่ไปเกิดนะทุกคน ข้องใจมากเลยมันดิ้นได้ไง จะมีตะไคร่คืออื่นหรือเปล่า โอ้มันเป็นหัวกะโหลกที่เขาน่าจะสูบน้ำนั่นแหละ เอานี้ทุกคนในเมื่อ ดวงวิญญาณเขาไม่กล้าออกมาให้เราเห็นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมเจอเมื่อกี้อยู่รอบนะ ซึ่งผมเจอแต่หัวยังไม่เจอตัวนะก็ไม่เป็นไรในเมื่อเขากลัวเรา เขาอยากจะให้เราทำบุญให้เขาก็ไม่เป็นไรผมได้ตั้งกล้องเดี๋ยวผมจะกลับไปเปิดดูว่าเขาจะออกมาให้เราเห็นในหน้ากล้องหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าเห็นก็ผมจะมาทำบุญให้เขาหรือว่าจะไปหาอาจารย์ของผมแล้วก็มา มาทำบุญกรวดนู้กรวดน้ำหรือว่า ให้เขาไปเกิดใหม่ดีกว่าทุกคน เพื่อที่ว่าเพราะตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่มีอาจารย์คนไหน มากรวดน้ำหรือว่ามาทำบุญให้เขานะเอาอย่างนี้เดี๋ยวทุกคน ผมจะ ขอ ปิดกล้องตรงนี้ดีกว่า แสดงว่าทุกวันนี้ดวงวิญญาณอาจจะกลัวผมนะ ก็ดวงวิญญาณในที่แห่งนี้ ไม่รู้ว่าที่เจอเมื่อกี้เป็นดวงวิญญาณหรือเปล่าก็ไม่รู้นะที่ได้เจออยู่ ที่ได้เจอเมื่อกี้ ยังไม่ได้เห็นหน้าเลยว่า เป็น หญิง วัยแก่หรือว่าน่าจะเป็นสาวๆหรือเปล่า ถ้าผมมาล่วงเกินในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยขอขมากับหญิงที่จมน้ำตายตรงนี้แต่ว่าผมสัญญาว่า ผมจะ กลับไปทำบุญให้แล้วก็จะพา อาจารย์หรือว่าอะไร กรวดน้ำกรวดน้ำให้แล้วก็ให้ไปเกิดใหม่นะผมก็ไม่ได้มาลบหลู่สิ่งใดๆในหน้าที่แห่งนี้ที่ว่า น้องคนนี้ที่จมน้ำตายหรือว่าอุบัติเหตุอะไรเราก็ไม่รู้สาเหตุหรือว่าอาจจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้แค่พ่อแม่เขาบอกว่าจมน้ำตายหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างเอาอันนี้ถ้าผมมาล่วงเกินในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยขอขมากับหญิง สาวคนนี้ด้วยผมก็ อยู่หมู่บ้าน อยู่หมู่บ้านตามถิ่นไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้มาลบหลู่แค่มาพิสูจน์ดูถ้าเกิดยังมีจริง ผมจะไป มาให้อาจารย์มา ทำพิธีแล้วก็ชวนดวงวิญญาณกลับไป เอาละครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ ผมได้ขอขมากับดวงวิญญาณของหญิงคนนี้ที่จมน้ำตายแต่ว่าผมได้เจออยู่เมื่อกี้ที่ผมเดินไปข้างบนเจอหันหลังแต่ว่าเจอน่าน่าจะเป็นหญิง หญิงสาวนะทุกคนเพราะก็อายุประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ถามน่าจะสิบแปด สิบเก้านะเพราะน้ำมันก็ไม่น่าจะลึกผมดูแล้วอย่างน้อยก็ ประมาณสองเมตรถึงสามเมตรเองนะทุกคนเพราะเขาก่อไอ้พวกนี้ขึ้นมานี่ก็ส่งเพื่อที่ว่าเป็นฝ่ายชะลอน้ำนะทุกคนเพื่อให้กับหมู่บ้านแห่งนี้แต่หมู่บ้านแห่งนี้ผมไม่รู้จักใครมีแต่เชนรู้จัก ทางญาติของเชนหรือว่าทางปู่ย่าตายายของเชนอีกปู่ย่าตายายอีกทีหนึ่งที่เขามารู้จักแล้วเชนเขามาเที่ยวหาพอดีเขาให้เชนมาพิสูจน์ดูว่ายิงเชนเขาไม่รู้เชนเขามาเจอยังไงแต่ว่าเจอนั่งร้องไห้ผมมานี่ไม่เจออะไรแล้วเจออยู่ทีเดียวคือว่าเจอช่วงข้างหลังพอผมวิ่งมา ใกล้ๆไม่เห็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าผมตั้งกล้องนี้ได้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะกลับไปเปิดดูอีกทีหนึ่งถ้าผมเห็นแล้วผมจะ มาทำบุญให้แล้วก็ พูดได้คำเดียวว่าจะให้อาจารย์พระอาจารย์หรือว่าอาจารย์ผมทั้งสิบท่านเนี่ย มาสวดบุญแล้วก็กรวดน้ำกรวดอะไรให้เอาอันนี้เพื่อไม่เสียเวลาในค่ำคืนนี้ ความจริงก็คือความจริงทุกคนมาพิสูจน์ให้ พี เอส ซี ได้เห็นว่าดวงวิญญาณที่ น้องเนี่ย จมน้ำตายเนี่ยก็ไม่เป็นไรเขาให้เราเห็นแต่ทุกวันนี้ ดวงวิญญาณนี่ไม่กล้าออกมาประกบให้ผมได้เห็นจะๆเลยนะทุกคนเพราะช่วงนี้หรือว่าผมอาจจะ ไม่ กลัวอาจจะไม่กลัวหรือว่าผมอาจจะ กล้าเกินหรือว่ามีวิชานิดๆหน่อยๆเอาอันนี้เพื่อไม่เสียเวลาในวันนี้ แล้วก็ในค่ำคืนนี้ต้องขอลาเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาทุกคน ก่อนครับผมสวัสดีครับ